สวัสดีครับผมมารีวิวมาม่าที่เป็นมาม่าเกาหลีนะครับ ดูนะครับ มาม่า มีเท่านี้เลยนะครับ นี่ มีประมาณห้าห่อนะครับ นี่ เป็นรสอะไรก็มาดูเลยนะครับ อันหนึ่งเป็นมาม่าที่ เขาว่าใส่น้ำแข็งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แล้วดูอันที่สองนะครับ อันที่สองคือรสชีสเลยนะครับนี่ รสชีส แล้วไปดูอันที่สามนะครับ อันนี้ผัดขี้เมาเลยนะครับหนึ่ง ที่มีคนชอบซื้อกัน อยู่เยอะๆเป็นประจำเลยนะครับ แล้วก็อันนี้อีกนะครับดี อันนี้รสอะไรก็ไม่รู้นะครับผมไม่รู้เลย ใคร รู้ก็เขียนใต้คลิปเลยนะครับ ต่อไป ก็รสนี้เลยนะครับ บอกชื่อรสด้วยนะครับ เขียนว่าใต้คลิปผมไม่รู้จริงๆ ขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็ขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเรา มากินรสพวกนี้กันนะครับ บ๊ายบาย